สวัสดีจ้า จอย Channel จ้า มื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยมัดรวม3นอยของวันที่ 27 มาฝากพี่ๆเพื่อนๆให้ได้รับชมอีกแล้วจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวม3นอยวันที่ 27 เฮากะมาฟังผลสรุปฮานอยมัดรวม3นอยของวันที่ 26 กันก่อนเนาะจ้ะเนาะก็คือเมื่อวานนี่เนาะจ้ะเนาะว่าผลสรุปนี่มีหยังออกหยังเนาะจ้ะเนาะน้องจอยให้ตัวใดไปแน่จ้ะ นอยพิเศษ ออก 717 58 ปกติ 891 39 VIP 649 51 เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวจอที่น้องจอยให้ไปจ้ะ น้องจอยให้เด่น 4 กับเด่น 1 ฟัน 4 เนาะจ้ะเนาะส่วนตัวเจาะนี่น้องจอยให้ไปกะ 40 41 48 46 อันนี้ก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ หลุดไปเนาะจ้ะเนาะ มาเข้าแค่เด่น4ตัวนี้ตัวเดียวเนาะจ้ะเนาะ เด่น4จ้ะ ส่วน หลักหนึ่งที่น้องจอยให้ไปเด่นหนึ่งก็มี10เนาะจ้ะอันนี้ก็10นี่ก็ถือว่า เขาแค่เด่นเนาะจ้ะเนาะเขาแค่เด่นหนึ่งจ้ะเขาแค่เด่นหนึ่งเนาะแล้วก็13จ้ะ13นี่ก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะเขาแค่เด่นหนึ่ง14นี่ก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็17จ้ะ17นี่น้องจอยถือว่าถือ เต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะนี่17จ้ะพี่น้องจ้ะ117เด่นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มาเข่าพิเศษจ้ะพิเศษนี่17เนาะจ้ะเนาะ717นี่น้องจอยก็ถือว่าถือเต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะ17จ้ะ ส่วน3ตัวนี่น้องจอยก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ3ตัวนี่เขาแค่เด่นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะก็ หลุดถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะสรุป5น้อยมัดรวม3น้อยวันที่26เดือน7เนาะจ้ะเนาะน้องจอยก็เข่าเต็มเต็มแค่17เนาะจ้ะเนาะ17เด่น1จ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ถือว่าเขาเต็มๆเนาะจ้ะเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะที่ มีโชคมีลาภที่โชคที่มานกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกัน5น้อยมัดรวม3น้อยของวันที่27กันเลยจ้ะวันที่27เดือน7 64 5น้อยมัดรวม3น้อยก่อนเฮาสิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะ คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดเองคำนวณเองอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะปะปนกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมและใช้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเด่นที่น้องจอยให้ มื้อนี้กันเลยจ้า น้องจอยก็สิมีตัวเด่นอยู่2ตัวคือเก่าจ้า ก็คือเด่น5 4ฟันหาจ้า ฟันหาสายหลุดสายวิ่งก็เอาไปหลุดไปวิ่งเนาะได้เนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวเจาะก็มาเบิ่งตัวเจาะกันเลยจ้ะน้องจอยสิ มี50 50 54 54 57 57 59จ้ะ 59ส่วนหลักสี่จะมาเบิ่งหลักสี่จ้ะที่น้องจอยสิเจาะก็สิมี41 41 43 46 46 48 48ส่วน3ตัวจะมาเบิ่ง3ตัวกันเนาะจ้ะเนาะ3ตัวก็สิมี4 5 9 4 5 0 5 4 8เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นที่น้องจอยชอบจ้ะตัวเน้นที่น้องจอยชอบก็สิมี59เดี๋ยวน้องจอยขีดไว้เนาะจ้ะเนาะ4 48 41ส่วน3ตัวที่น้องจอยชอบก็สิมี450นี่คือ450จ้ะนี่คือตัวเน้นที่น้องจอยมักที่น้องจอยชอบจะมักตัวใดชอบตัวใดก็ แคปไว้เนาะจ้ะเนาะแคปไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าตัวเลขถูกตัวก็ได้มาจากการคิดเองคำนวณเองอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติปะปนกันไปเนาะจ้ะเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำใช้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะฝากเข้ามาแล้วกับฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอต่อไปจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะค่ะเนาะขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนจะสำหรับคลิปนี้น้องจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า